สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับผมนะวันนี้ก็ มาเชิญชวนนะครับผมวันนี้กิจกรรมแรกของปีเลยนะฮะกิจกรรมแรกของปีเลยนะครับ เป็นกิจกรรม ในส่วนของ Thank you Party นะครับผม and Happy New Year นะครับผมนะวันนี้ก็มาชวนเชิญในธีมของนะฮะแฟนตาซีพริ้งพริ้งวาววาววิบวิบวับวับเลยนะฮะแฟนตาซีหรือว่าจะเป็นแนวคอสเพย์ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นอ่าอนิเมะ อนิเมะก็ได้นะเป็นการ์ตูนการ์ตูนอะไรก็ได้นะครับ แต่งแบบว่าอลังการงานล้านดวงนะฮะปังๆเวอร์ไปได้เลยนะครับผมก็ในส่วนของงานนะฮะเราก็จะมีกิจกรรมนะฮะเป็นส่วนของคาร์ดนะครับผมในส่วนของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผมแล้วก็มี funny game เกมสนุกสนุกให้เล่นกันนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ในวันที่ เก้านะฮะวันอังคารย้ำนะฮะวันอังคารที่เก้านะครับมกราคมนี้นะครับ มีทั้งช่วงเช้าเวลา เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นนะครับผม สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม แล้วเจอกันครับผม